สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ The Showcase นะครับ รายการรูปแบบใหม่ที่จะนำความ Insight มาให้กับ Oris Friend ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ วันนี้เรามากันในรูปแบบพิเศษเลยนะครับสำหรับ episode สาม ในวันนี้นะครับ วันนี้เรามากันในรูปแบบ On Location กันเลยนะครับ เราอยู่กันที่งาน Central International Watch Fair สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้เรามี Pop Up Store มาแล้วเราก็มี Oris Bear มาคอยต้อนรับ Oris Friend ทุกท่านอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันแล้วไปดูว่าเรามีอะไรดีๆ เรามีอะไรที่เป็น Insight สำหรับ Oris Friend ทุกท่านในวันนี้กันบ้าง เชิญเลยครับ ตามผมมานะครับ สวัสดีครับคุณแมว
สวัสดีค่ะ เราก็มีรุ่นไฮไลท์ในสำหรับงาน
อะไรกันบ้าง
International Watch Fair นี้ทั้งหมด สาม รุ่นเลยนะคะ
สามรุ่น อ่า
ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ รุ่นแรก
มาดูกันดีกว่านะครับอ่ะ
ใช่
รุ่นที่หนึ่งเลย
รุ่นรุ่นที่หนึ่งเลยนะคะ จะเป็นรุ่น Oris Aquis Date Upcycle ค่ะอ่า
อ่า
มีให้เลือกสองไซส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ สี่สิบเอ็ดจุดห้า มิล หรือ สามสิบหกจุดห้า มิลค่ะ
นาฬิการุ่นนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันไปแล้ว
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราเคยไลฟ์กันไป
ค่ะ
แล้วเราก็มี
ใช่ค่ะ
The Showcase กันไปแล้วนะครับ นาฬิการุ่นนี้นี่มาแล้วรอบนึง
ใช่ค่ะ
และนี่ shipment ที่สองแล้วนะครับเข้ามา
ค่ะจะหมดแล้วนะคุณโก้
ใกล้หมดแล้วด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเคยทราบกันว่านาฬิกาแต่ละเรือนเนี่ยเป็นนาฬิกาที่ไม่เหมือนใครมีเรือนเดียวในโลกนะครับด้วยการที่หน้าปัดเขาเป็นหน้าปัดที่ทำมาจากพลาสติกรีไซเคิลนะครับพลาสติก
ค่ะ ไม่เหมือน ถูกต้อง พลาสติกรีไซเคิลค่ะ
พี อี ทีก็เลยทำให้แต่ละเรือนเนี่ยมีเสน่ห์ของตัวเองนะครับมีความเป็น limited
ค่ะ ใช่หน้าปัดจะแตกต่างกันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่รุ่นที่เป็น limited นะคะ แต่มันก็เปรียบเสมือน limited นะคะ เพราะว่าแต่ละลายแต่ละหน้าปัดของแต่ละเรือนเนี่ยแตกต่างกันเลยค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าไหมคุณแมว
ได้เลยค่ะคุณโก้
อ่ะหน้าปัดเรือนนี้นะครับ ก็จะออกมีความเป็นคล้ายๆ marble หน่อยๆนะครับ
ค่ะ
มีความเป็น marble นิดนึงนะครับ ก็จะมีความเป็นน้ำเงินเป็นขาวๆแมนๆนิดนึง
ค่ะ
นะครับ อ่ะ มาลองกันดูนิดนึง
ค่ะ ส่วนเรือนนี้นะคะ ไซส์ สามสิบหกจุดห้า มิลนะคะ ก็จะออกเป็นในในสไตล์สีพาสเทลนะคะ ซึ่งก็จะเหมาะกับผู้หญิง แอบหวานๆซ่อนเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ดูแล้วสวยงามมาก และขอบตัวเรือนนะคะ ก็จะเป็นขอบเซรามิก ซึ่งจะออกสีเทาๆ
สีเทา อืมนะครับอ่ะ
ใช่ ดูแล้วสวยงามจริงๆค่ะ
เดี๋ยวมาลองเรือนนี้กันนะครับ สำหรับอันนี้ข้อมือของคุณแมวไซส์
ค่ะ
สามสิบหก
สาม
จุดห้านะครับ
สามสิบหกจุดห้าค่ะ
เรือนนี้ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ มาดูกันว่าเราเราลองแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็
ของของคุณโก้นี่ก็จะออกเป็นเบจเป็นน้ำเงิน ออกน้ำเงินเฉดออกขาวๆหน่อยนะคะ
ดูนะครับ อืม เห็นไหมฮะ
อ่า
มันเข้ากับข้อมือเลย ไม่ล้นข้อมือเลยสี่สิบเอ็ดจุดห้า
ใช่ค่ะ
นี่คือ คือใส่ทำงาน ใส่ไปเที่ยว ใส่ไปผจญภัย
ได้เลยค่ะ
พอดีเลยนะครับ
อย่างเงี้ยค่ะเราใส่เป็นคู่ดูโอได้เลยนะคะ ค่ะ
อืม นะครับ และอย่างที่บอกคือ ตอนนี้มันเกิดกระแสการตามหาหน้าปัดที่ใช่ใช่ไหมฮะหน้าปัดลายหน้าปัดที่ใช่กันนะครับนาฬิกามาแล้ว
ลายหน้าปัดใช่ ใช่
ในงานนี้มีกี่เรือนคุณแมว
ค่ะ ในงานนี้ก็มีแค่สองเซตสี่เรือนนะคะ
มีแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ
เอาอีกสองเรือนมาชมหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ แล้วก็จะเห็นกันนะคะว่าแต่ละเรือนนี้สีจะแตกต่างกันเลย
อ่า อันนี้ สี่สิบเอ็ดจุดห้า
สี่สิบเอ็ดจุด
อีกหนึ่งเรือนนะครับ โอ้โห โอริเฟนเรือนนี้อีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งอารมณ์เลย อีกหนึ่งอารมณ์เลย เมื่อกี้เรามี สี่สิบเอ็ดจุดห้า ที่เป็นออก marble หน่อย อันนี้จะเหมือนกับ สีน้ำเนาะ เหมือนสีน้ำนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวมาลองขึ้นข้อมือให้ดูนิดนึง
ค่ะ
ว่าอันไหนที่เรือนไหนที่จะ เหมาะกับเรานะครับ อ่า ชมนิดนึงชมนิดนึง อืม เรือนนี้ก็อีก feel นึงเลยอะเรือนนี้ feel แบบ feel feel ร่าเริงสดใสอะครับ feel
ค่ะ ใช่
ความสนุกสนานของของเรือนนี้เลยของหน้าปัดลายนี้เลย
สนุกสนานค่ะเพราะดูสีสันจะสดใสกว่านะคะ
อืมนะครับ ในขณะที่เรือนเมื่อสักครู่นี้อ่ะให้ดูเลย
เพราะ ค่ะ
รีบมานะครับ รีบมา มีแค่สองเรือน มีแค่สองสีนี้เอง นะครับ อ่า ในขณะที่เรือนนึง ก็จะเป็น feel แบบ นิ่งๆ สุขุมสุขุมหน่อย
ออกเท่ๆหน่อยตัวนี้มาเท่หน่อยค่ะใช่
เท่ๆใช่ เท่ๆนะครับ อืม ดู
ตัวนี้ก็จะออกมีแบบว่าลูกเล่นซุกซนหน่อยสีสันค่ะ สดใส
โอ้ งั้นต้องงั้นต้องรีบมาดูแล้ว
<laughs>
ต้องรีบมาดู รีบมาดู
เหลือสองเรือนนะคะเหลือสองเรือน
บริเฟน อันนี้ insight สุดๆ เหลือแค่นี้สองเรือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเหลือแค่นี้เองนะครับ หมดแล้วหมดเลยด้วยนะครับ เนาะ ต้องรอ shipment ต่อไป ซึ่งหน้าปัดเป็นยังไงก็ไม่รู้อีก
ยังคาดเดาไม่ได้ค่ะคุณ
เพราะนั้น ถ้าชอบลายนี้ ก็รีบมา
รีบมา
ถ้าชอบสีนี้รู้สึกความเป็นขรึมๆหน่อย ก็รีบมานะครับ
ใช่
รีบมา
ใช่
วันนี้อาจจะไปเรือนใดเรือนหนึ่งก่อน
ถูกต้องค่ะ
อีกเรือนหนึ่งของแม่เป็นยังไงบ้าง
ของของแมวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ สามสิบหกจุดห้า มิลอีกหนึ่งเรือนนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่เรือนที่แมวหยิบมาเมื่อกี้นี้เลยนะคะแล้วก็อีกเรือนหนึ่ง
อ๋อ มันมีความเป็น มันมีความเป็นสีแดงมากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะดูสนุกขึ้นอีก
ใช่ค่ะ แต่ก็ออกในเบสสีพาสเทลเหมือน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 กันนะคะ
เอ
ใช่
อ ดูสิ
แต่อันนี้ก็จะเพิ่มสีสันขึ้นมา ตรงมีสีแดงสีชมพูขึ้นมาหน่อยนึง
อ่าคุณแมวลองหน่อย คุณแมวลอง
เดี๋ยวเราลองดูนะคะ อ่า อันนี้ อ่า สำหรับ เรือนนี้ก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ
อืม
อ่า เหมาะมากค่ะเหมาะเหมาะสำหรับสาวหวานซ่อนเปรี้ยวนะคะ
สวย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 
เห็นไหมคะ มันก็จะกระชับข้อมือได้พอดีเลยค่ะ
โอเค นะครับ
สามารถใส่ได้ทุกไซส์เลยนะคะ ของข้อมือค่ะ
เรือนนี้เนี่ย อย่างที่เห็นในรูปนะครับ
ค่ะ
ในรูปก็อีก อีกอีกสีหนึ่งละ
อีกสีหนึ่งใช่
ลายไม่เหมือนกันอีกแล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกว่าแต่ละเรือนมีความเป็น limited ของตัวเองนะครับ
ค่ะ
หนึ่งเรือนในโลกเท่านั้นเอง ลายเดียวเท่านั้นในโลก ในโลกใบนี้มีแค่เรือนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้น
เรือนเดียวค่ะ
ทุกคนที่ใส่ไปก็จะมีความเป็น
เป็น limited ของตัวเอง
individual ของตัวเอง limited ของตัวเองมากๆนะครับ
ค่ะ
สำหรับงาน Central International Watch Fair นะครับ แน่นอนเรือนที่เป็นพระเอกก็คือ Oris Upcycle นี่เองนะครับ Oris Upcycle เป็นหนึ่งในเพราะเป็นนาฬิกาที่เกี่ยวข้องกับ mission ของ Oris โดยตรงนั่นก็คือ Change for the Better นะฮะ แน่นอนครับ Oris ทำ Change for the Better Campaign มาสักพักใหญ่ๆแล้ว แน่นอนก็มี Sustainably Sourced Leather นะครับ นั่นก็คือสายหนังที่เป็น sustainable และก็เป็น environmentally friendly นะฮะ นอกจากนั้นแล้ว มีนาฬิกาและก็มีกล่องที่ทำไปด้วย algae หรือ recycle paper นะครับ แต่ว่าเรายังไม่เคยมีนาฬิกาที่เป็น change for the better อย่างแท้จริงที่เข้าไปถึงดาวเลยนะฮะ ดาว Aquis Date Upcycle เหมือนที่ทุกท่านรู้จากไลฟ์ของเราหรือจาก The Showcase ของเราทั้งสอง อี พี นะครับว่า Oris Aquis Date Upcycle ใช้ พี อี ที Plastic ทำหน้าปัดครับ ซึ่งหน้าปัดทุกหน้าปัดจะไม่เหมือนกันหมด เพราะว่า process upcycle และ recycle มันจะ random ดังนั้นหน้าปัดแต่ละเรือนนะครับ จะออกมาไม่เหมือนกัน ถือว่าเป็น only limited in the world เลย Collection Aquis เป็น collection ที่ทุกๆท่านในวงการนาฬิการู้จักนะครับ และก็แน่นอน Aquis Date Upcycle เป็น addition ที่เข้าไปใน collection ของ Aquis ที่ unique และก็ colorful มากๆนะฮะ สมัยนี้แม้ว่าคนจะพยายามเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์หรือเปลี่ยนแปลงไปตาม environment นะฮะ แน่นอนยังไงก็มีพลาสติกหลงไหลอยู่บนทะเล บนแม่น้ำหรือบน source of life source of water หลาย ๆ อย่างนะครับ ดังนั้น Oris เองก็อยาก make sure ว่าพลาสติกหรือ พี อี ที พลาสติกโดยเฉพาะเนี่ยจะลดลงจากโลกนี้ไปเลยนะครับ แม้ว่าหน้าตาหน้าปัดนาฬิกาจะดูเหมือน artwork หรือ masterpiece ที่สามารถโชว์ได้ใน museum นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่แน่นอนสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะฮะ นั่นก็คือมีความเป็น global conscience นั่นก็คือการที่มีจิตสำนึกต่อมนุษย์ที่อยู่ด้วยกัน และก็สัตว์ต่างๆที่อยู่ด้วยกันหมดบนโลก ณ ตอนนี้นาฬิกาก็เหลือน้อยมากแล้วนะครับ ทั้งๆที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆจาก shipment ใหม่ล่าสุด ดังนั้นนะครับก็ต้องรีบไปจับจองกันที่ Central International Watch Fair ครับ
เมื่อกี้เรือนที่หนึ่งไปนะครับ มาที่ไฮไลท์ที่สองของวันนี้นะครับ ก็คือ Oris Pro Pilot Okavango Air Rescue Limited Edition นะครับ เดี๋ยวขอดูเรือนนี้นิดนึง ในการเรือนนี้เนี่ยเข้ามาครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ด้วยความรวดเร็วคือนาฬิกาเนี่ยขายหมดไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ แต่วันนี้เข้ามาให้ Oris Friend ทุกท่านได้จับจองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในงาน Central แห่งนี้นะครับ ซึ่งเสน่ห์ของเรือนนี้นะครับเนี่ยวันนี้ได้จับตัวจริงๆกันแล้วนะครับ เราเห็นแล้วว่านาฬิกาเรือนนี้ความเท่ของนาฬิกาเรือนนี้ก็คือว่าตัวหน้าปัดนะครับหน้าปัดที่เป็นสีเขียวแล้วก็เป็น texture นะครับ เป็นลายกับทุ่งหญ้าที่โอคาวังโกนะครับ ส่วนสายก็สายแบบสายเอริก้านะครับ ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงมากนะครับ ใส่แล้วแบบอืมเนี่ยครับมันเห็นความยืดหยุ่นของสายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองข้อมือกันนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเข้ามารอบแรกแล้วก็หมดไปด้วยความรวดเร็วนะครับ ส่วนรอบนี้ที่เข้ามาก็ทำท่าจะอยู่ไม่นานแล้วนะครับ เป็น insight ที่บอกกับ Oris Friend ทุกท่านได้เลยนะครับ ว่าขอให้รีบเข้ามาชมนะครับ เพราะนาฬิกาเนี่ยมีไม่เยอะแล้วนาฬิกามีเสน่ห์มาก ถือเป็น Pro Pilot ที่ที่สวยจริงๆและสวยที่สุดตั้งแต่เห็น Pro Pilot มาเลยนะครับเรือนนี้ดูดูความเท่ดูความเท่นะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยมากๆนะครับ หน้าปัดหน้าปัดความเป็นเขียวเนี่ยเราเห็นชัดเลยว่าในในนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีความมีความเป็นเสน่ห์ของทุ่งหญ้าซาฟารีนะครับมากๆเลย มีอีกหนึ่งเสน่ห์ที่พิเศษของ Okavango Limited Edition ตัวนี้นะครับก็คือ packaging เขา
โอเคครับพี่
เป็น pouch พิเศษสำหรับนาฬิการุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ พอเราคลี่ออกมานะครับ เราแกะออกมาโอ้ดูดูความสวย นี่เห็นไหมครับ สิ่งที่อยู่ข้างในนะครับ เราเอานาฬิกาเนี่ยเก็บไว้ในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ แล้วเขาก็มีอีกสายอีกหนึ่งเส้นมาให้เราด้วยนะครับ feel อารมณ์มันก็จะกลายเป็นนาฬิกาที่ชงเป็นอารมณ์แบบซาฟารีมากขึ้นนะครับซาฟารีมากขึ้นนะครับนาฬิกาเหลือไม่เยอะแล้วในงานนี้รีบเข้ามานะครับ
Oris Pro Pilot Okavango Limited Edition นะครับ เป็นหนึ่งใน Pro Pilot ที่ขายดีที่สุด ไม่ใช่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าตั้งแต่เคยมี Pro Pilot มาเลยนะครับ แน่นอนครับ นาฬิกาเรือนนี้มีแค่ สองพันสิบเอ็ด เรือน มี สองพันสิบเอ็ด เรือนเพราะอะไรฮะ เพราะว่าในปี สองพันสิบเอ็ด ทางคุณคริสเตียนโกรสและคุณมิชาครุกได้ก่อตั้ง Okavango Air Rescue ในประเทศบอตสวานา และเป็นองค์กรที่คอยช่วยเหลือทุกๆท่านที่อยู่ Okavango Delta แม้ว่าจะเป็น tourist หรือเป็น local ก็ตาม ก็เป็นนาฬิกาแค่เรือนที่ สอง ที่ใช้ Erica's Originals เป็น strap Erica's Originals เป็น Independent Company เช่นเดียวกับ Oris นะครับ ที่ทำ strap ไนลอนที่ดีหรูหรา และก็มีคุณภาพที่สุดในโลกนะครับ และก็เป็น site ที่ หนึ่งพัน นะครับ ที่เข้าไปใน UNESCO World Heritage List นาฬิกา Okavango Air Rescue Limited Edition เข้ามาล็อตที่ สอง แค่ สิบ เรือน ณ ตอนนี้ขายไป สี่ เรือนแล้วนะครับ เท่ากับว่าเหลือ หก เรือน ดังนั้นทุกๆท่านจงรีบไปจับจองนาฬิกา Okavango Air Rescue ก่อนที่จะหมดไปอีกครั้งครับ
มาอีกหนึ่งเรือนนะครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ อยู่ในตู้ใบนี้แล้วนะครับ รุ่นนี้คือ Riga Fleet นะครับ Limited Edition นะครับ เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือกันระหว่าง Oris กับทาง Riga นะครับ เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ เสน่ห์ของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ย อย่างที่เราทราบกันคือ ความอ่านง่ายของนาฬิกาของหน้าปัดนาฬิกานะครับ ซึ่งเนี่ยมันอ่านง่ายจริงๆเลยนะครับ ด้วยความเป็นสีดำล้วนนะครับ สีดำล้วนนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือแล้วก็ marker เป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ นาฬิกามาพร้อมฟังก์ชัน จี เอ็ม ที แล้วก็ที่สำคัญคือทีม Riga เคยบอกว่าเขาอยากได้นาฬิกาที่ลดแสงสะท้อน ซึ่งเนี่ยวันนี้ได้มาลองจริงนะครับ ในงานเนี่ยมีแสงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราเห็นแล้วว่านาฬิกาเนี่ยไม่สะท้อนแสงเลยนะครับ การอ่านนาฬิกาการอ่านหน้าปัดก็ง่ายมากนะครับ แล้วก็อ่าที่เขาเราเคยคุยกันแล้วเรื่อง pulsometer นะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันพิเศษมากเลย เท่มากที่มาอยู่บนหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ที่เราใช้วัดชีพจรได้ และเข็มสีแดงนะครับ เป็นฟังก์ชัน จี เอ็ม ที นะครับอืม นี่นาฬิกาสวยมาก คือไซส์เนี่ยไซส์มันพอดีข้อมือมาก พอใส่แล้วมันจะมันจะไม่ล้นข้อมือออกมาเลยนะครับ เนาะแล้วก็ดูความบางเสน่ห์ในอย่างหนึ่งของ Pro Pilot ก็คือนาฬิกาเขาจะมีความบางนะครับ ใส่กับข้อมือแล้วมันจะดูไม่ล้นไม่หนาขึ้นมาเยอะนะครับ นี่นะครับ ข้างนอกเป็นสายหนังสีดำนะครับ ด้านในมีความเป็นสีแดงนิดหน่อยนะครับ แต่นาฬิกาเรือนนี้มีความพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือ อ่าขอบคุณครับ นี่เขามาพร้อมกับกล่องเวนไทนะครับ สีแดงเป็นผ้าเวนไทที่เป็นผ้ากันน้ำนะครับ ออกแบบมาพิเศษข้างในสิ่งที่เขาบรรจุมาดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่จริงๆเขามีมีซ่อนอยู่ด้านหลังนะครับ มีสายสีแดงมาอีกหนึ่งเส้นด้วย ซึ่งสายสีแดงเส้นนี้เปลี่ยนกับนาฬิกาเนี่ยจะหล่อมากๆเลย เพราะว่าสีประจำของรีก้าคือสีแดง แล้วสายเส้นนี้ครับทาง Oris บอกว่าเป็นสายยางที่เปื้อนยากแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับเนาะมาพร้อมกับอุปกรณ์เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสายเปลี่ยนสายให้เลยนะครับ แล้วก็กล่องใบนี้นะครับ ถ้าเราไม่เอานาฬิกาไม่เอาสายใส่เข้าไปนะครับ มันก็ใช้เป็นออกแบบมาให้เป็นกล่องปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ด้วยนะครับ นาฬิกาเหลือนิดเดียวแล้วด้วยนะครับ นาฬิกาเหลือไม่เยอะมากเลยนะครับ ยังไงรีบเข้ามาชมกันสำหรับนาฬิกาพิเศษรุ่นนี้นะครับ
เรือนสุดท้ายที่จะเป็นไฮไลท์งาน Central International Watch Fair นะครับ ก็คือ Oris ProPilot Rega Fleet Limited Edition นะครับ นาฬิกาเรือนนี้คือรุ่นที่ สาม ของ collaboration ระหว่าง Oris และ Rega Fleet นะครับ เป็นหนึ่งใน Air Rescue ที่โด่งดังที่สุดในโลก นอกจากนั้นแล้วนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่เป็นของ ProPilot หรือนักบินจริงๆ สมัยนี้หลายๆแบรนด์แม้จะเป็นแบรนด์แบบไหนก็ตามแต่ มักจะไม่ฟัง customer feedback ของลูกค้า แต่ว่าทาง Oris ฟัง customer feedback ของลูกค้า และ customer feedback ของทาง Rega เอง เพราะนาฬิการุ่นนี้นี่มีการช่วยดีไซน์ ช่วยออกแบบโดยทางนักบิน Rega Fleet Limited Edition นี่เองนะครับ สิ่งที่นักบิน Rega ขอมานะครับ ก็คือนาฬิกาต้องออกแบบให้อ่านง่ายและดูดี โดยเฉพาะในระยะเวลาระหว่างเรกากำลังจะไปช่วยผู้เดือดร้อนทางนักบินเรกาขอ จี เอ็ม ที Function ซึ่งสามารถทำให้ Record Flight ใน Logbook ได้ง่ายๆ สุดท้ายแล้วทางนักบินเรกาก็ขอสิ่งที่ไม่เคยมีมาในนาฬิกานะครับ นั่นก็คือ Pulsometer Scale เพราะแน่นอนนะครับ สมัยนี้ทุกๆ ครั้งเราอาจจะไม่ต้อง rely on technology หรือเทคโนโลยีบางทีจะสามารถ fail ดังนั้นมี Pulsometer Scale สำหรับการวัดชีพจรของคนไข้ได้ครับ Oris Rega Limited Edition ขายไปแล้ว หก เรือนนะครับ มีเหลืออีกแค่ สี่ เรือนเท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว นาฬิกาทั้ง สี่ เรือนตอนนี้อยู่ที่ Central International Watch Fair หมดแล้ว
สำหรับในงาน International Watch Fair ในปีนี้นะคะ ทาง Oris เราก็ได้มอบสิทธิพิเศษให้ให้กับลูกค้านะคะที่มาช้อปปิ้งในงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าโดยตรงนะคะทั่วไปแล้วก็ Oris Friend ทุกท่าน ก็คือทาง Oris เรามอบสิทธิพิเศษให้เลยนะคะ ยี่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ยังสามารถแบ่งชำระได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนด้วย และถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีบัตร The One สามารถนำมาเป็น on top ส่วนลดเพิ่มได้อีก ที่ สี่ถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สูงสุดเลยค่ะ และยังได้เป็น cash coupon นะคะ ของทางห้างเพิ่มอีก ยอดจากยอดซื้อทุกๆ ห้าหมื่น บาท จะได้รับ cash coupon ห้าพันห้าร้อย บาทเลยค่ะ ถือว่าพิเศษมากๆนะคะ และถ้าสำหรับลูกค้านะคะ ท่านที่ชม อ่า The Showcase นี้สามารถ capture หน้าจอนะคะ และนำมาซื้อสินค้ารุ่นไฮไลท์ สาม รุ่นตามที่เรากล่าวไปแล้วนะคะ จะได้รับ อ่านำมา รับ อ่า โอริสนะคะ โมโมทาโร่ shopping bag นะคะ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ซึ่ง มีจำนวนจำกัดนะคะ และก็สินค้าไฮไลท์ทั้งสามรุ่นก็มีจำนวนจำกัดเช่นกันนะคะ อยากให้มาชมกันเยอะๆค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะ ก็มีมาตรการแบบ ที่ปลอดภัยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของโอริสเอง แล้วก็ของทางห้างเองนะคะ มีการตรวจ เอ ที เค ทุกๆสัปดาห์นะคะ และทางทีมของโอริสเราก็ฉีด วัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลอดภัยได้ ปลอดภัยมั่นใจได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับงาน International Watch Fair นี้นะคะ ก็เริ่มจัดแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเลยนะคะ ที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะ ชั้น สาม นะคะ ใน อีเวนต์ฮอลล์ค่ะ ก็เดินเข้ามาแล้วก็มาเจอโอริสเราเลยนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามาชมเยอะๆนะคะ เพราะสินค้าเรามีจำนวนจำกัดของมาน้อยจริงๆค่ะ
นะครับ และอย่าลืมนะครับ ท่านไหนก็ตามที่ชม The Showcase นี้อยู่นะครับ แคปหน้าจอมานะครับ มารับสิทธิพิเศษในงานนี้โดยเฉพาะได้เลยนะครับ และยังไง Showcase จะมี Insight ดีๆ แบบนี้มาให้ Oris Friend ทุกท่านได้ติดตามกันอีกอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงติดตามพวกเรานะครับใน Facebook Trocadero Time แห่งนี้นะครับ แล้วก็ไปชมพวกเราย้อนหลังได้นะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ และพบกับ The Showcase ใน อี พี ต่อไปได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ